รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับ เธอเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ครับ และก็รุ่นแรก ๆ ที่มาบุกเบิกการทำการเกษตรบนพื้นที่รกร้างของตำบลบางชำอ้ออำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีครับ โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม แรก ๆ ก็ล้มลุกคลุกคลานครับ แต่มาวันนี้ครับ เธอเป็นผู้ผลิตเห็ดก้อนขายสร้างรายได้มากกว่าเดือนละ 40,000 บาท โอ้โหผมว่าอย่ารอช้าครับ ไปพบกับเธอกันเลยดีกว่า
ที่เรามาทำอาชีพเกษตรเพราะว่าหนึ่งเราจบสาขาเกษตรมาค่ะ คิดว่าอาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่ยั่งยืนค่ะในส่วนของเราจะทำก้อนเชื้อเห็ดที่อัดด้วยมือค่ะมีต้นทุนที่ต่ำและสามารถเก็บก้อนเชื้อไว้ได้นานถึง6เดือนเลยค่ะ
สุวรรณีแปงสอนได้รับมอบที่ดินจากสปก.ในปีพุทธศักราช 2552 และจากที่ดินรกร้าง 5 ไร่ ก็ถูกเปลี่ยนเป็นสวนผสมผสาน ปลูกพืชหลากหลายชนิด ภายใต้แนวความคิดที่ได้รับจากหลักสูตรการพัฒนาผู้นำเกษตรกรรุ่นใหม่ ในโครงการสร้างและพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ยังไงล่ะครับ
นักศึกษาที่จบใหม่ตกงานเยอะ สปก.เนี่ยเล็งเห็นว่าเกษตรกรเนี่ยเป็นช่วงวัยที่สูงอายุมากแล้ว ก็แก้ปัญหาตรงนี้2อย่าง ลดช่องว่างเอาคนรุ่นใหม่เข้ามา ลดการตกงานได้ด้วย อย่างเคสน้องวันก็มีการพาไปอบรมเนาะแล้วก็มีดูงาน น้องเขาเป็นเด็กที่หัวพัฒนาได้ มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้ ตอนนี้สปก.เข้ามาสนับสนุนตั้งเขาเป็นศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการใช้ประโยชน์ที่ดิน
แม่แต่กว่าจะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ แรก ๆ ที่เข้ามาที่บอกเฮ้ยจะต้องทำเกษตรพื้นที่นี้นะปลูกอะไรบ้าง
ตอนแรกทำพืชหน้าเดียวเลยค่ะ ปลูกกล้วยก็กล้วยทั้งหมดเรารอแต่ตรงเนี้ยแล้วเราก็ไม่ได้กำไรจากการปลูกด้วยเพราะมันใช้เวลาตั้ง 6-8 เดือนกว่าจะตัดได้อะค่ะ
อืม ครับ
เลิกทำเราก็เลยปลูกพวกมะนาวกล้วยอะไรสลับกันเยอะแยะเลย
อืม
คืออารมณ์ไม่ได้ปลูกแบบเหมือนเชิงพาณิชย์เชิงธุรกิจเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเป็นสวนสำราญ
หิวอะไรก็ได้กินอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอาที่อยากกินเอาที่อยากกิน
คิดอย่างนั้นใช่ แล้วเราก็ไป ไปเน้นเห็ดเลย เพราะว่าตอนนั้นทำโรงใหญ่เลยค่ะ2โรง
คือตอนแรกที่ทำเห็ดเนี่ยไม่ได้จะทำก้อนเองด้วย
ไม่ได้คิดจะทำก้อนเองค่ะคิดว่าซื้อเขามามันไม่ต้องลงทุนวัสดุอุปกรณ์อะไรใช่ก็เหมือนโดนหลอกอะค่ะโดนหลอกขายก้อนอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่า
ซื้อเป็นก้อนมาเลย
ทำก้อนเองเลยดีกว่า
เอา
ปัจจุบันวันขายก้อนเห็ดเป็นรายได้หลักนะครับ ขายดิบขายดี ชนิดที่ว่าใครอยากได้ต้อง pre-order นอกจากเรื่องคุณภาพของก้อนเห็ดที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจกันแล้ว ทีเด็ดของที่นี่ก็คือ การทำก้อนเห็ดด้วยมือ การทำก้อนเห็ดด้วยมือ ดีอย่างไร ตามวันไปดูกันเลยครับ
วันครับที่เห็น ก้อนเห็ดเยอะๆอย่างเงี้ยนะ อย่างนี้มีทั้งหมดกี่ก้อนเนี่ยอย่างแถว
5,000 ก้อนได้ค่ะ
หมดนี้ 5,000 กว่าก้อน
ค่ะ
ทุกก้อนเนี่ยคือเขามีออเดอร์แล้ว
ใช่ค่ะ
ต่อสัปดาห์นี้สักกี่ก้อนฮะ
2-3 พันก้อน
ว้าว นี่ขออนุญาตจับหน่อยนะ ปึ๊บเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อันนี้ก็คือเชื้อเดินถึงครึ่งก้อนแล้วค่ะประมาณ2
เชื้อเดิน
สัปดาห์
ถ้าเต็มก้อนก็ ประมาณ1 เดือนขายได้เลยก้อนเท่าไหร่ครับ
1 เดือน ก้อนละ8 บาท
เราไปส่งเขา
ใช่ค่ะ
ถ้ามารับเอง
ถ้ามารับเองก็อยู่ที่7 บาทต้นทุนอยู่ที่3 บาทที่มันถูกได้นะคะเพราะว่าเราทำด้วยมือเราไม่มีเครื่องจักรอะไรเลย
ไปดูหน่อยว่าทำยังไง
ได้ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่เล่นตัวนะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะไปนะ
อ๋อที่แท้ที่เด็ดของการทำก้อนเห็ดด้วยมือก็คือ ความประหยัดนั่นเองครับ เพราะทำกันเองลดต้นทุนเครื่องจักร โอ้โหนี่มันงาน handmade ชัดๆ
วันครับที่เห็นกองอยู่ตรงหน้าเนี่ยฮะอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นขี้เลื่อยยางพาราค่ะ
ครับ
จะเป็นวัสดุในการเพาะเห็ดวัสดุที่สำคัญเลยค่ะ
อยากรู้ว่าทำไมมันชื้นๆอย่างเงี้ยฮะทำไมมันต้องชื้นอย่างนี้ด้วย
หมักน้ำส้มควันไม้ไว้ก่อนแล้วค่ะช่วยฆ่าเชื้อราในยางพาราได้แล้วก็ฆ่าพวกมดแมลงปลวกที่เราไม่เห็นนะคะที่มันจะอยู่ในกองเนี่ยมันจะสามารถทำความสะอาดไปในขั้นแรกได้
อ่าฮะ อ๋อ
ขี้เลื่อยอย่างเดียวไม่พอนะครับยังมีส่วนผสมอื่นๆอีกมากมายขนาดนี้
อ๋อเพราะว่าไม้ยางพารานี่เขาก็อ่อนๆเนาะ
อัตราส่วนผสมก้อนเชื้อเห็ดสำหรับขี้เลื่อย 100 กิโลกรัมได้แก่ ยิปซัม 1 กิโลกรัม ผูไม้ 1 กิโลกรัม ปูนขาว 1 กิโลกรัม ดีเกลือ 2 ขีด รำละเอียด 6 กิโลกรัม และกากน้ำตาล 1 กิโลกรัมล่ะครับ
ตอนนี้ก็พร้อมผสมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
วัสดุทั้งหมดที่พูดมา
อยู่ในนี้แล้วค่ะ
ถูกรวมอยู่ในนี้แล้วอย่างนี้
ค่ะแล้วก็เข้ารวมกันเลยค่ะให้อาหารทั้งรำทั้งปูนขาวอะไรเข้ากันในนี้ค่ะพอเข้ากันแล้วเราก็โรยเลยค่ะ
ดูลักษณะแล้วน่าจะไปอบเป็นขนมปังได้ โรยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ต้องแบบว่า กระจายกระจายเลยนะ
ใช่โรยให้ทั่วค่ะ
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ ใช่ ดูทรงดีทรงดี
เริ่มแบบว่าเริ่มขี้เกียจแล้วครับผม
จะบอกให้ทำอย่างนั้น
อ๋อ ตอนแรกจะบอกให้ทำอย่างนี้ตั้งนานแล้วมึงจะมาโรยอย่างนี้ทำไมเสียเวลานะครับ
เราก็เคล้ากัน
อ๋อขั้นตอนนี้อารมณ์เหมือนกับ ผสมปูนเลยนะ
ผสมปูนใช่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเข้ากันดีครับวัน
เดี๋ยวเราจะไม่เห็นสีของอาหารเลย
อ๋อเหรอ
สีของอาหารจะกลายเป็นสีขี้เลื่อยไปเลยอะค่ะ
ถ้าอย่างนี้ยังไม่ได้
ใช่เดี๋ยวเราจะต้องรดน้ำมันด้วยอะ
คลุกเคล้าให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้ไม่ยากนะครับแค่คลุกคลุกเคล้าเคล้ากันเข้าไปจากนั้นก็รดน้ำผสมกากน้ำตาลลงไปอีกทีหนึ่งครับ
เอาเลยนะฮะ
ค่ะราดให้ทั่วเลยค่ะ
ขอบอกนะครับ
ทั้งหมด ขั้นตอนนี้จะต้องรดน้ำให้ความชื้นมันได้อะค่ะ
ครับ
คือที่เราใส่กากน้ำตาลไปเนี่ยยังไม่พอ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเราต้องใส่น้ำเพิ่ม
อยากได้น้ำน้ำก็มา ไม่ได้มาจากใครครับมาจากคุณพ่อนี่เองนะฮะ ความชื้นเขาต้องประมาณไหนครับวัน
ความชื้นประมาณ 60-70% ดูยังไงก็คือว่าเวลาเราเค้าผสมเป็นกองแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ใช้มือแบบกำแล้วแบออกก้อนต้องเป็นก้อน
จำแล้วแตก
แล้วก็ไม่มีน้ำซึมที่ออกมาที่มือ
ทางนี้ถือว่าโอเคแล้วครับ
ใช่อย่างเงี้ยก็คือพร้อมที่จะใส่ก้อนได้ละอัดก้อนได้ละ
สวยงามแล้ว ได้เลย
เมื่อความชื้นได้ที่แล้วก็ถึงเวลา
เยี่ยม
แล้วก็ทำเป็นกองกอง
อัดก้อนเห็ดกันแล้วล่ะครับ ขี้เลื่อย100กิโลกรัมอัดก้อนได้ประมาณ200ก้อนนะครับและอย่างที่บอกที่นี่งาน handmade แรงงานคนกันเองไม่ใช่ใครที่ไหนครับแหมคนกันเองจริงๆ
หน้าที่แม่ก็มีหน้าที่กอก พ่อตอก อันนี้แม่กอกเรียกแม่กอกถ้าลูกกอกก็เรียกลูกกอก ไปอย่างนี้ก็เอา วันนี้จริงๆถ้าช่วยกันก็แป๊บเดียวเสร็จเนาะ
ค่ะ แล้วเราก็อัดก้อนเลยค่ะ
กระแทกเอา
อัดให้แน่นๆอย่างนี้นะครับจากนั้นก็ใส่ฝาจุกเป็นอันเสร็จพิธีจะว่าไปแล้วทำไปคุยไปก็เพลินๆดีเหมือนกันนะครับ <laughs>
เสร็จแล้วก็เอาไป
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อนะเอาก้อนนี้ไปฆ่าเชื้อไม่ได้เอาไอ้นี่ไปฆ่าเชื้อไม่ใช่นะคนละอันนะเอานี่ไปฆ่าเชื้อนะครับนี่เอาไปเลย ปิดเลย
อบฆ่าเชื้อแบบพาสเจอร์ไรส์ในหม้อนึ่งลูกทุ่งใบนี้ล่ะครับแม่ เติมเชื้อไฟติดต่อกัน 2-3 ชั่วโมงอุณหภูมิ 90-100 องศาเซลเซียสแล้วทิ้งไว้ให้ถังนึ่งเย็นสนิทก่อนนำออกมาพักให้เย็นในอุณหภูมิห้องแล้วจึงนำไปเคี่ยเชื้อต่อยังไงล่ะครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการหยอดเชื้อก็คือจะมีหัวเชื้อคือสมมุติว่าเราอยากได้นางฟ้าภูฐาน
ครับ
เราก็ซื้อหัวเชื้อนางฟ้าภูฐานมา
อันนี้ เมล็ดอะไรครับเนี่ยที่
เป็นเมล็ดข้าวฟ่างค่ะคือให้เขามีอาหารพอเขาเดินเต็มปุ๊บเราก็ตีข้าวฟ่างให้แตกเอาติดกัน
ตีก็คือการเขย่า
เขย่าแล้วก็ใช้ตะเกียบก็ได้ค่ะคน
อันนี้ผมเขย่าได้ไหม
ได้ค่ะได้
ในขั้นตอนนี้สามารถซื้อเชื้อเห็ดมาเพาะขยายได้เลยนะครับเห็ดที่นิยมได้แก่เห็ดนางฟ้าภูฐานเห็ดนางรมฮังการีและเห็ดขอนล่ะครับเห็นขวดเล็กๆอย่างนี้เพาะขยายได้ 50-60 ก้อนเลยนะครับแม่วันบอกว่าขั้นตอนนี้ความสะอาดสำคัญที่สุดละครับ
เป็นลายเป็นลายเขียวลายอะไร
ในนี้คือปลอดเชื้อ
ใช่ในนี้คือสะอาด
ในนี้ก็สะอาด
ใช่เราฆ่าเชื้อมันแล้ว
ระหว่างทางที่เดินทางเนี่ยให้โดนอากาศน้อยที่สุด
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าเราดึงก้อนนี้ออกแล้วนะคะเราเอาก้อนนี้ทิ้ง แล้วเราใช้แอลกอฮอล์ฉีดไปที่ก้อนเพื่อฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่ง
โอเค
แล้วเราก็ ใช้ตะเกียบอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ยแล้วเราก็ปิด แล้วสำลีตัวเนี้ยเราก็เอามาปิด อย่างเงี้ยค่ะ
โหต้องรวดเร็วมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะก้อนหนึ่งต้องทำก้อนต่อก้อนนะคะ
นำก้อนเชื้อเห็ดไปเพาะที่อุณหภูมิ 24-33 องศาเซลเซียส เพาะประมาณ 30 วัน สังเกตเชื้อจะค่อยๆขยายออกเป็นสีขาวอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เมื่อเดินเต็มที่ก็พร้อมจำหน่ายได้แล้ว นอกจากจำหน่ายก้อนเชื้อเห็ดเป็นหลักแล้ว วันยังแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเห็ดเป็นเห็ดสวรรค์และแหนมเห็ดอีกด้วย
อย่างทุกวันนี้อย่างที่บอกออเดอร์เนี่ยต่อสัปดาห์เนี่ย 2,000 ถึง 3,000 ก้อนเลย
ใช่
มีทุกอาทิตย์เลย
มีทุกอาทิตย์ค่ะ
มีตลอดปีเลย
ค่ะถ้าจะหยุดก็ได้หยุดแค่เดือน2 เดือนนะคะหน่วยรัฐนี่จะมาพาไปตะเวนสอนชาวบ้าน
คือไม่ใช่หยุดเพราะว่าเห็ดมันไม่ออกแต่หยุดเพราะว่าเราไม่ว่าง
ใช่ใช่เพราะเห็ดพวกนี้ปลูกได้ตลอดฤดูกาลเราค่ะ
ต่อเดือนเนี่ยหักต้นทุนการผลิตไปแล้วเนี่ย กำไรเราประมาณไหน
กำไรจะอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นบาทต่อเดือน
ผ่านมาตอนนี้6 ปีความรู้สึกต่างจากช่วงปีแรกๆยังไง
ค่ะ ตอนที่มาแรกๆเราคิดว่ามันเป็นสายเราเราเรียนมาคือเหมือนคิดว่าจะทำแล้วบางครั้งมันไม่ได้อย่างที่เราคิดอะค่ะมันท้อแต่คือพอเราจับ จุดจับโอกาสได้อะไรเงี้ยมันก็พาเราไปได้เรื่อยๆ
อาชีพเกษตรสำหรับตัวเองเลยนะมันผูกพันกับมันมากน้อยแค่ไหน
แค่ได้เห็นผลไม้ที่เราปลูกมันมีลูกออกดอกต้นไม้ที่เราปลูกมันมีดอกมีลูกให้เราก็แค่นั้นก็พอค่ะคิดแค่นี้ค่ะคือไปเรื่อยๆไม่ได้คิดแบบจะต้องไปเป็นวิทยากรประจำอะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นไม่ใช่จุดสำคัญของเราอะค่ะ เรารู้แค่ไหนแล้วเราบอกเขาไปแล้วเขาเอาไปทำได้อย่างที่เราทำแค่นั้นก็พอค่ะ
เคล็ดลับความสำเร็จของวันมาจากการพึ่งพิงฐานความรู้และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมที่สำคัญยังสามารถวางแผนการผลิตอย่างเหมาะสมพอดีตามกำลังของตัวเองแบบนี้สิครับเกษตรไม่ดับถ้ากลับหัวคิดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าสุวรรณีแป้งสอนคือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ
ล้อไปเลยครับป้ายเกษตรไทยไอดอลครับ